ข่าวด่วนสะเทือนกระเป๋าตังค์ครับทุกคน ใครที่ชอบซื้อทอง เทรดคริปโต หรือโอนเงินเยอะๆ ฟังให้ดี เมื่อวานนี้ 9 มค 69 นายกอนุทินชาญวีรกูล พร้อมทีมเศรษฐกิจชุดใหญ่ ทุบโต๊ะกลางวงประชุม Data Bureau ประกาศแผน Connect the Dots เชื่อมโยงข้อมูลการเงินของคนไทยทั้งระบบ เป้าหมายคือ ปิดช่องว่างฟอกเงิน และอาชญากรรมไซเบอร์ที่กำลังระบาดหนัก แต่ที่พีคที่สุดที่ทำเอานักลงทุนขนลุกซู่ คือ 3 เรื่องนี้ครับ เล็งเก็บภาษีเทรดทองออนไลน์ ซื้อทองหน้าร้านต่ำกว่า 2 ล้าน อาจโดนรายงานปปง คริปโต USDT โดนเพ่งเล็งพิเศษ เกิดอะไรขึ้น รัฐจะรู้ข้อมูลเราลึกแค่ไหน ผมสรุปมาให้แล้วครับ ถามว่าทำไมรัฐต้องเอาจริงขนาดนี้ เพราะเดี๋ยวนี้โจรไซเบอร์มันฉลาดครับ มันไม่โอนผ่านแบงก์ตรงๆแล้ว แต่มันหนีไปใช้ช่องทางอื่น เช่น USDT ซื้อทองออนไลน์ หรือโอนเงินข้ามประเทศ ซึ่งเมื่อก่อนข้อมูลพวกนี้มันแยกกันอยู่ หน่วยงานรัฐตามไม่ทันครับ Data Bureau เลยเกิดขึ้นมาเพื่อรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน ดู 3 มิติหลักๆ คือ ตัวจริงไหม Profile พฤติกรรมแปลกไหม Behavior เงินมาจากไหน ไปไหน Inflow Outflow เรียกว่าเห็นเส้นทางการเงินทะลุปรุโปร่งเลยครับ ทีนี้มาดูผลกระทบกับพวกเราครับ โดยเฉพาะ 2 วงการนี้ 1. วงการทองคำโดนหนักสุดครับ ทองออนไลน์ นายกสั่งคลังศึกษาการเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับการเทรดทองออนไลน์ และให้แพลตฟอร์มส่งข้อมูลธุรกรรมให้สรรพากรดูด้วย ใครเทรดอยู่เตรียมตัวครับ ทองหน้าร้าน ปปงจะปรับลดวงเงินรายงานธุรกรรม จากเดิม 2 ล้านบาท อาจจะลดลงมาให้ต่ำกว่านั้น เพื่อจับคนที่ทยอยซื้อย่อยๆ 2. วงการคริปโต คริปโต รัฐเพ่งเล็งเหรียญ USDT เป็นพิเศษ เพราะใช้ฟอกเงินเยอะ สัดส่วนตั้ง 52%ของตลาด กลตจะจับมือปปง บังคับใช้ Travel Rule เข้มข้น ทุกการโอนต้องระบุคนส่งคนรับชัดเจน ตรวจสอบได้ทุกธุรกรรมครับ สรุปนะครับ ยุคแห่งการซ่อนเงิน หรือเทรดเงียบๆกำลังจะหมดไป รัฐบาลบอกชัดเจนว่าไม่ได้จะเพิ่มภาระให้คนสุจริต แต่ต้องการจัดการพวกสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ดังนั้นใครทำธุรกิจถูกต้องไม่ต้องกลัวครับ แต่ใครที่เทรดทอง เทรดคริปโต อาจจะต้องเตรียมรับมือกับการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น และต้นทุนภาษีที่อาจตามมา เพื่อนๆคิดว่ามาตรการนี้คุ้มค่าไหม หรือใครอยากรู้ข่าวจริงไหม ให้ไป search ดูกันนะครับ ถ้าจริงไหม